พี่น้องชาวภูเก็ตที่เคารพครับ ความจริงผมแรงกลางได้แต่แรงตายฉับ ขออนุญาตสนทนากับพี่น้องเป็นภาษาใต้กับนะ ดีใจและแรกเดียวโคชกเวทีเขาประกาศชื่อณัฐวุฒิได้ยินเสียงเอ๊ตบมือตบมือป่องคนนี่ครับ บางคนหนังกันอยู่มุมไกลๆนี่เพราะว่าเพื่อนข้างๆตบมือให้ณัฐวุฒิเอาซอกทองใจคลุง บอกมึงอย่าอันตะ ถ้าว่าใช้ไอ้ตัวนี้เลยเราเป่านกหวีดหยิกแหละก่อน หน้ายังอยู่มั่งจริงไงจ้า พี่น้องครับ ผมเป็นนักการเมือง ผมเป็นบุคคลสาธารณะ ผมยืนอยู่บนเวทีการเมือง วันหนึ่งพี่น้องเห็นด้วยสนับสนุน ผมก็ยินดี อีกวันถ้าพี่น้องไม่เห็นด้วยขับหลายใส่ทรง ผมก็จะต้องมาพิจารณา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโกรธพี่น้องไม่ได้นะครับ เพราะพี่น้องมีสิทธิ์ตัดสินใจ และวิธีทางประชาธิปไตยนี่เขาให้คนตัดสินใจไม่ได้ตลอดเวลาเขาเลยให้เหลือกันสี่ปีหนสี่ปีหนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสี่ปีที่แล้วแปดปีที่แล้วพี่น้องเคยไม่บายใจณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิเดี๋ยวทำยศใส่พี่น้องไม่ได้นะ เดี๋ยวโกรธพี่น้องแกนอาฆาตไม่ได้ครับ แต่ณัฐวุฒิว่ามีหน้าที่ ต้องยืนยัดถ้าเชื่อมันว่าหลักการที่ยืนมันถูก ต้องเดินหน้าถ้าเชื่อมันว่าเส้นทางที่เดินมันฉาย แล้ววันหนึ่งผู้คน อาจจะพิจารณาไหม อาจจะทบทวนไหม อาจจะเปิดใจให้โอกาสหรือยังคงหันหลังให้ก็เป็นเรื่องที่ผมต้องทำงานเดินทางกันต่อไปมันปันเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นบายใจได้นกวีดไม่ต้องยบกับเอามาแขวนคอก็ได้เพราะผมไม่จะมีปัญหานี่ ใบนี่ครับ เต็มที แต่ว่ามาพบพี่น้องที่ภูเก็ตวันนี้ผมมาแล่งตรงๆนะครับผมไม่ยอมคอม ผมเอื้อนประยุทธ์จันทร์โอชาจังหู้แล้วพี่น้องครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอได้กรุณาฟังเสียงนี้จากจังหวัดภูเก็ตนายณัฐวุฒิใสยเกื้อและคนภูเก็ตเอื้อนท่านจังแล้ว เอื้อนจริงๆ อยู่มาพี่น้องครับตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาปีห้าเจ็ด หมายความว่า ยี่สิบสองพฤษภาปีหกหกนี่ครบเก้าปีเต็มตันเลย นี่เดือนหน้านี่อยู่ครบเก้าปีครับ แล้วถามว่าเอื้อนขนาดไหนเก้าปีนี้แนะนำให้ตันกินเรียนม่อนทองเก้ายุ่มติดต่อกันครับ ปนานนะครับ คือไม่ความว่าที่แรกกันนึกว่ามันร้อยดีแหละคำแรกช่องคำแรกไอ้ยังมาต้านก็เรา พอก้าวยุ่มติดพี่น้องครับทำพลือก็ไม่เอาแล้วตามใจแรงว่าพลือตามใจประกาศนโยบายอะไรก็ไม่เอาแล้วพอแล้วพอเท่านี้ พี่น้องครับ แกเป็นนายกมาห้าปี ถืออำนาจมาตราสี่สิบสี่ เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ความว่าเป็นแต้มต่อนะครับ นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าใครพรรคไหนไม่เคยมีอำนาจขนาดนี้แต่แหละ ห้าปี ถืออำนาจใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญแล้ว แล้วต่ออีกสี่ปีก็คุมกองทัพคุมหน่วยงานต่างๆเบ็ดเสร็จไว้ในมือ รัฐบาลที่มาจากนักการเมืองไม่เคยนะครับที่คุมหน่วยงานต่างๆเบ็ดเสร็จแบบที่แกอยู่มาสี่ปีนี้ รวมทั้งสิ้นเก้าครับ แก้ปัญหาอะไรได้มั้ง ในว่าเข้ามาปฏิรูปในว่ามาเข้ามาทำให้การเมืองสะอาดในว่าเข้ามาปัดกวาดเวทีการเมืองให้มีแต่คนดีๆเมื่อพ่อเพชรยืนกลางแกแดมโบ้ปะนี้ แล้วก็ใครต่อใครทางจังหู พี่น้องครับ ผมไม่ได้มาโจมตี ผมไม่ได้มาให้ราย แต่ผมตั้งใจมาแลงความจริงกับ นโยบายทุกนโยบาย ที่ประกาศไว้ในการห้าเสียงครั้งที่แล้วเขาขึ้นไปนะครับ เลือกความสงบจบที่ลุงตู่เลือกลุงตู่ได้ไอ้นู้ได้ไอ้นี้ได้ไอ้นั้นได้ขลักขลุยจังหู ประกาศว่าถ้าเลือกพลังประชารัฐเวลานั้นประยุทธ์เป็นนายก จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทต่อวันตอนนี้ได้กันมั่งเร็วครับ เมื่อยังสามร้อยว่าอยู่ แล้วแกทำหายนี่ครับพี่น้องเขาไม่ใช่ทำกันยากันโมนี่ลุงตู่ลุงปอมโมเนี้ย เขาทำกันหายหายนี่ไม่ดูเขาแลประชาชนเป็นไงเลย เขาประกาศนโยบายว่าค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วก็ขึ้นไปในเพจเฟซบุ๊กของพรรคเลยค่าอยู่ปนนั้นและโชว์ ข่าวเฟซบุ๊กพลังประชารัฐเห็นสี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้าพอแขกลับสี่ปีเห็นว่าทำไม่ได้แมนเขาหลบตุ่มเด็กครับ คนข้าไปให้เอาชุดแล้วนโยบาย พี่น้องครับลบถุมไม่พอกับพอทำงานได้ไม่ ชัดเจนไม่เห็นผลงาน แกชวนลูกน้องใหญ่พรรคนี้ครับ ไปตั้งพรรคใหม่ ชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติทุ่มพลเอกประวิตรเดินหัวเวียนอยู่ แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าอีอยู่ต่อลาว พี่น้องครับ เที่ยวนี้ ในใจพี่น้องอีมีพรรคไหนก็ตามที่เถอะผมเคารพแต่ผมมันมาหาเสียงไอ้พรรคเพื่อไทยแหละ แต่ว่า นี่จริงๆนะครับนี่ผมถามกันจริงๆนี่ ในเคยหนังอยู่ตรงนี้อย่างว่างเวิร์ดประยุทธ์ยากไอ้ประยุทธ์เป็นนายกเลยช่วยยกมือให้ผมเลยทีกับยกมือเพิ่ม หายไหมผมไม่ใช่ว่าไรผมไม่ใช่อีทำไรนี่ ถ้าใครยกมือว่าอย่างยากให้ประยุทธ์เป็นนายกเลยผมมีไอ้ตีมานข้าวแขไปไถ่รู้ผมมีเอาไอ้รางส่งถวดแล่นี่ครับ ว่าปัดพื้นกันแล้ว พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย ลงสนามเลือกตั้งคราวนี้แบกนำนักจังหู้ครับ เราเริ่มต้นจากศูนย์ คู่แข่งเริ่มต้นจากสองร้อยห้าสิบ ต้นยังไม่ทันกาสักบัตรที่เขาตั้งตอนสองร้อยห้าสิบแล้วครับในสว เพื่อไทยจึงต้องประกาศเป้าหมายแลนสไลด์ให้เกินครึ่ง เพื่ออะไรครับเพื่อเอาหนากติกาสวที่เขาตั้งเอาไว้ ถ้าเอาเทียมที่หนึ่งอันได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว ตามใจไปท่ามวงในกับเลือกตั้งเที่ยวนี้ใครได้ที่หนึ่งเพื่อไทยแน่ๆ แต่ปัญหาว่าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้ไหม กันในเมื่อวะ ข้างนู้น เขาว่าเขาไม่เกี่ยว เพื่อไทยได้เท่าใดไม่เกี่ยว ฉันอียกมือให้ประยุทธ์อย่างเดียวเพื่อไทยเกินครึ่งก็ยกให้ประยุทธ์สามร้อยก็ให้ประยุทธ์สามร้อยสิบก็ให้ประยุทธ์สามร้อยห้าสิบก็ยังให้ประยุทธ์อยู่เลยนู่นครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงมาชวนชาวภูเก็ตหุ้นกันที่นะครับ หุ้นกันที่ หุ้นกันให้เกิดความเปลี่ยนแปลง หุ้นกันให้บ้านเมืองหลุดจากกรอบใน แปดเก้า ปีที่ผ่านมา แล้วพรรคเพื่อไทยมาเนี่ย ไม่ใช่มามือเปล่าครับมาพร้อมผลงานในอดีตเต็มหมด มาพร้อมนโยบายไม่ไม่มากมาย ผมกล้าประกาศและยืนยันว่านี่เป็นพรรคการเมืองเดียวที่เดินหน้าโดยนโยบายและทุกนโยบายทำได้จริงแก้ปัญหากับประชาชนมาแล้วยาวนาน นโยบายดีๆพรรคไหนก็แลงได้ครับ แต่ว่าที่แลงได้และทำได้จริงนี่มีแต่เพื่อไทย นี่คือความจริง พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เป่าตังดิจิตอล คนเมิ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 นถึงพี่น้องทันทีตอนปีหกเจ็ดได้คนเมิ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 น เอาไหมครับ บังข้างหน้ายกมือตบช่วยเอาไปมันหนึ่ง อ้อพี่เจ้าตรงนู้นยกขึ้นยืนโบกตรงท่าดีเอาไปมันหนึ่งครับ อาพี่เจ้าชูตรงช่องมือมันหนึ่งเหล่าตัน ไอแมทดีครับ ไม่ใช่ต่างผม งบประมาณที่รัฐบาลเขาบริหารครับเป็นนโยบายไม่ผิดกฎหมายแล้วทำได้ เป็นเงินดิจิตอลถ้าเงินดิจิตอลนะพันเปลือมันอยู่ในโทรศัพท์ครับ แล้วเอาโทรศัพท์มันแล้วไปซื้อของในรัศมีสี่โลรอบบ้านตามบัตรประชาชน บางคนมาว่าผม เฮ้ยณัฐวุฒิจอบแลเมื่อนี้จอบนี่พี่ ให้แต่ให้ต่างสดไม่ได้เตียวเวอร์ ไม่ปักข้าวโทรศัพท์อยู่แล้ว เอาสดๆมาเลยนี่ ให้มาเป็นดิจิตอลข้าวโทรศัพท์ผีทิมไม่ถูก อยาก ผมตามมาแล้วเต้นมากว้างปลาใจแต่ดูข้าวเพื่อเผื่อไล่มาบอก ทำเป็นเป็น เล่นเฟซกับเป็น ติ๊กต็อกกับเป็น ยูทูบ กับเป็นถ้าเต้นทำข้องพนันเป็นเต้นกระชายไอ้นี่ได้ครับไม่ใช่ข้องยากนี่พี่น้อง กลับบ้านไปเที่ยวนี้อย่านอนบ้านเปล่าๆกับออกเดินกำลังออกออกกำลังมั่งว่าเจ้าวัดถีวัดตรงไหนสี่โลรานไรมั่งรอบรอบบ้านพี่น้องครับแล่ถีไปก่อน ร้านค้ารัศมีสี่โลรอบบ้านเต้นเดินเฉียดหน้าร้านพอเจ้าร้านตกคอมาเต้นยักคิ้วไว้เลยว่าต้นปีหน้าพบกันนะเน้น แน่แหละ แล้วนี่คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ยู่แจกตังให้ต้นจ่ายกันอีลุยช่วยแชกไม่ใช่ แต่เพื่อไทยเห็นว่าแปดเก้าปีที่ผ่านมาคนลำบากเศรษฐกิจมันสุดมันกรอบอาการโคม่า ถ้าอีแกต้องให้ยาแรงกัน ต้องปั๊มหัวใจให้ลุกขึ้นยืนไม่ใช่ยอดน้ำข้าวต้ม ให้ที่เจ็ดร้อย ให้ที่พัน แม่เอ้ยแล้วมาบอกว่าของเขาให้เดือนพันเดือนพันของเขามากว่า ให้ตังเดือนพันแต่ค่าไฟขึ้นเดือนสองพันอยู่ไว้พี่น้องครับ เขาให้ขึ้นค่าแรงแกไม่ขึ้นกับแกขึ้นค่าไฟ แล้วก็แกไม่ได้อธิบายไรนะครับ แกก็บอกเอาไว้หายนี่ แต่นั่นไม่วันที่น้ำมันขึ้นนั้นตัวนั้นน่ะนักข่าวถาม ท่านนายกครับสำหรับเรื่องราคาน้ำมันที่มันขึ้นมาตลอดเวลาช่วงนี้ท่านนายกจะแก้ปัญหายังไง
ไม่มีปัญหาอะไรนะก็คือว่าเรื่องน้ำมันเนี่ยเราก็จะต้องดูว่า เราก็ต้องดูว่าสาเหตุมันจะเป็นเพราะอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะ อะไรก็ต้องดู สำหรับเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยคิดว่ามันก็ต้องดูสาเหตุมันต้องดูทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะจ๊ะ
เขาท่ามราคาน้ำมันแกยิกให้ไปบวชนู่นครับ นี่คือความจริงพี่น้อง เพราะฉะนั้น ยัดไว้แกมาแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อไทยมาพี่น้องครับไม่ใช่เท่านี้ กระตุ้นเศรษฐกิจปั๊มหัวใจให้ยกขึ้นมาก่อนแล้ว ตามด้วยมาตรการทางระยะสั้นทางระยะยาวภายในสี่ปี เรามั่นใจว่าจะยกระดับการขยายตัวทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตอนนี้เนี่ยครับเศรษฐกิจไทยขยายตัวปีหนึ่ง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ประเทศรอบๆบ้านนี่ครับขยายตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ กันเต็มเม็ด บ้านเรานี่ขยาย สองจุดสอง ครับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจน้อยว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เหลาครับ แล้วพลเอกประยุทธ์กับประกาศ
สำหรับเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ต้องดีกับเขาทุกคนนะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ทิ้งใครไว้ข้างหลังปลื้อแล้วครับเพื่อนไปหน้าเม็ดแล้ว พลเอกประยุทธ์ไทยทิ้งไว้ข้างหลังทิ้งได้คนเดียวแล้วครับคือทิ้งพลเอกประวิตรเพราะแกเดินหยิกไม่ทัน แต่ว่าแหละ พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล จะสำรวจรายได้ครัวเรือนของพี่น้องทางประเทศครอบครัวในรายได้ไม่ถึงสองหมื่นต่อเดือนรัฐบาลเติมให้สองหมื่นทุกเดือนจนระดับรายได้เกินสองหมื่น ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย จะเดินทางไปรอบโลกเปิดตลาดการค้าเปิดตลาดการท่องเที่ยวสร้างความเชื่อมั่นดึงการลงทุนเข้ามาในประเทศ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเก้าปีไม่เคยเห็นภาพที่ว่าเดินไปเจรจาการค้ากับใครผมจำได้แต่ภาพเดินไปหาธงชาติไม่พบบนเวที พี่น้องครับ พลเอกประยุทธ์ แกเป็นนายกอย่าว่าแต่ให้แกไปเปิดตลาดเลยเมืองนอกกันอย่าว่าไปเปิดตลาดนะครับ เอาว่าทำไมลาดนัดบ้านเรามีคนซื้อคนนี่ก็ลำบากแล้ว ลาดนัดบ้านเรานี่ แต่แรกก่อนปฏิวัติพี่น้องครับคนเดินกันเต็มลาดไม่ใช่แหล่ว่าใครคนซื้อใครคนใกล้เดินปนกันไปแม็ดหัวดำปิกปิก แล้วหิ้วกันเอ็นดูกับคนคนช่องมือหิ้วกลามขึ้นกับ ทุกวันลาดนัดพี่น้องไปเล่ลาดเปิดไทยพี่น้องกับวัดใจกันนี่ แม่ค้าก็จะได้ คว้าวกันจนขำ แหล่หน้ามึงหน้ากูแพงข้างๆกันมึงอย่าแก็บกลับกัน ตามมาใจหากูเพื่อชูกู ลูกค้าลงจากรถมาคนหนึ่งปีพี่น้องเอ้ยไอ้เมื่อนี้ชิงกันครับ ลูกค้าก็ไม่ใจบ่ายใจไม่ไก่อ่านก้าวแขกับเพราะว่าตั้งไม่หมาเขี้ยวเดินดุดตาตัวเขี้ยวก็ตั้งไม่พอสื่อก็เนี่ยครับสภาพ แล้วอีไปกับแกเลยครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ค่าไฟที่แพงอยู่ค่าแก๊สที่แพงอยู่ค่าน้ำมันที่แพงอยู่เพื่อไทยมาลดราคาทันที ราคาค่าไฟจะมีมติครม.นัดแรกลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชน พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ลูกเติ้นล้านผม เราลูกชาวบ้านล้านชาวนา หมดเวลาไม่มีแล้วครับที่บังคับลูกล้านชาวบ้านไปเกณฑ์ทหารไม่มี ลูกเติ้นล้านผมถ้าสมัครใจเป็นทหารให้เป็นกับไปสมัครแต่ถ้าไม่สมัครใจบังคับไม่ได้ประเทศไทยไม่ใช่พื้นที่ที่เอาลูกล้านคนจนไปซักกางเกงในให้เมียนายทหาร ประเทศไทย ไม่ใช่แผ่นดินที่เอาลูกหลานชาวนาไปเกณฑ์ทหารแล้วให้นายทหารใหญ่ๆกินเบี้ยเลี้ยงอีกต่อไปไม่มีแล้ว พี่น้องครับ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อไทยพึ่งแรง มีในนโยบายตั้งแต่เลือกตั้งปีหกสอง ชัด ว่าทำมาจริงเดินมาแล้ว พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล รัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างกติกาชอชน คอร์รัปชันอำนาจประชาชน หมายความว่าเติ้นกับพ่อมันคนหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงเท้ากัน แต่เขาตั้งสวของเขาเองไงไอ้โม่อันนั่นกับ เสียงมากกว่าเรา เราว่างอีเหลือกซ่อซ่อได้สองร้อยห้าสิบคนใส่กันเป็นสิบกว่าล้านกับต่อได้ แต่พวกนั้นมาหนังเอาเฉยๆประยุทธ์เหลือกคนเดียว แล้วตั้งไป กติกาแบบนี้ รัฐธรรมนูญแบบนี้ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะให้ประชาชนเลือกตั้งซ่อซ่อซ่อยกร่างไม่ทั้งฉบับเราจะอยู่ในบ้านเมืองที่รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน คนภูเก็ต เพื่อไทยเป็นรัฐบาล คุณเศรษฐาบอกแล้ว พื้นที่โซนสถานบริการโซนแหล่งบันเทิงไม่ต้องขุนขิน ไม่ต้องอึดอัดเปิดหยิบซี่ชั่วโมงค่ายกันไปเลย เอากันนี่ ไม่ใช่ผมแรงเองกันว่าทีนายกเขาแรง ผมก็มาแรงต่อ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไอ้ตนเดินเมากันตามยาวนนมากกว่าว่าตามใจตรงไหนเมากันยิบที่ชั่วโมงแรงกันไม่ดูควัง หมายความว่าคนภูเก็ตเมากันตั้งเมือง จำเคยกันไม่ได้ ไม่ใช่ครับ เขาต้องจัดโซนนิ่ง บางลาปันนี้นี่ผมสมมตินะ เขาต้องมาสำรวจอาป่าตองปันนี้ มันต้องมีจุดให้คนได้ค่าได้ค่าย ให้ลูกจ้างให้แรงงานได้ทำมาหากิน ให้แล้วไม่รวยได้ในประเทศนี้บางทีผมกะจีนี่พี่น้อง คนกินเหล้ากันตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่เอ้ยของเราพอค่ายค่ายตึงหยุดตอนบ่ายสอง ว่าหยุดว่าย้ายคนซื้อได้ ห้าว่าคนไม่กินเลยนะไม่จ่ายกับก็ซื้อตุ้นไว้ตั้งแต่เที่ยงนู่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องนึกถึงความจริงของสังคม นึกถึงความเป็นไปของบ้านเมืองและนึกถึงโอกาสและรายได้ของพื้นที่ ถ้าเป็นพื้นที่เมืองวัดเมืองว่าที่เปิดใกล้พลือยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่พื้นที่แบบนี้ครับ ต้องทำ พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ยาเสพติดที่คุกคามลูกหลานพี่น้องอยู่ปราบให้สิ้นภายในหนึ่งปีพี่น้องครับ นี่เป็นพรรคการเมืองเดียว ที่ว่าที่นายกประกาศเป็นเจ้าภาพหนังหัวโตในการปราบปรามยาเสพติดให้เด็ดขาดเอาไม่เอาพี่น้องพันนี้เอาไม่เอา ในใครตัดสินใจเด็ดขาดว่ากาเพื่อไทยแน่นอนข้อเสียงดังๆที่พี่น้อง ไอ้ยะ หน้าพานมั่งกับแถวนี้ก็เรา บางคนเอ้เต็มที่เลยเพื่อนกลางๆตามหวานมึงใส่แหมเนี่ยมาให้กูเอาใจมันเฉยๆนี่ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแถวนี้พี่น้องครับ การเลือกตั้ง ถ้าเพื่อไทยแพ้พี่น้องนะ ถ้าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลไม่ได้ประยุทธ์มาแน่ๆครับแน่ๆ ขึ้นซ่องตู้นี่ครับทีนี้ ไม่เพื่อไทยกับประยุทธ์นี่เท่านี้ครับ บางคนบอกว่าแล้วประวิตรประวิตรแกไม่ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกับแกลุ้นรางวัลข้างเคียง ก็แกยัดไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าแก คนก็น่าเดินไม่ไกลรถอย่างนี้เป็นนายกยัดไม่ไกลได้เลยครับผมว่า พี่น้องครับ วันก้อนไปปลาใจโคราช ไปยืนก็บนเวทีปะเนี้ยครับก่อโพเดียมครับพลเอกประวิตร พี่น้องเอ้ย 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 ผมเดินอยู่ในบ้านได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ตกคอเลยว่าเฮ้ยแกเรียกใส่ เข้าไปแลกแกแกต่อได้เข้าใจก็คือเวทีมันสูง เขาพาแกไปตั้งไว้ถึงแกอีลงพี่น้องครับแกยักมาช่วยนี่ แต่ว่า พี่น้องครับชุดตาย ผมมีแรงแบบคนบ้านเราครับ แรงแบบคนตายครับคนตายนี่ ไล่คนบอกว่าณัฐวุฒินายใหญ่ขาดเหลา ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลน่าเป็นจังหูเหลาตำแหน่ง แม่เอ้ยที่ไปปลำห้าเสียง เสียงแอบเสียงแอบเงื้อถูอยู่นี่ แสดงว่าเขาต้องให้ตำแหน่งใหญ่โตพี่น้องกับให้ได้ใบใจนะ เลือกตั้งเสร็จถ้าเขาตั้งรัฐบาลผมไม่ใช่เป็นไรได้สักสิ่งหนึ่งนี่ครับ ไม่ใช่เป็นได้ครับ ผู้แทนก็เป็นไม่ได้รัฐมนตรีก็เป็นไม่ได้ไอ้ไรก็เป็นไม่ได้เป็นแต่โควิดได้อย่างเดียวนี่ครับ แต่ที่มายืนอยู่เนี่ย เพราะผมถือว่านี่เป็นศักดิ์ศรีและหน้าที่ครับที่จะต้องต่อสู้กับอำนาจแบบนี้ ยืนบนเวทีการเมืองมาสิบว่าปีพี่น้องกับเป็นซ่อซ่อหนึ่งสมัยโฆษกรัฐบาลหนึ่งสมัยรัฐมนตรีสองสมัยติดร่างสามสมัยแล้วครับ แล้วก็การติดร่างนี้ไม่มีคดีช่อไม่มีคดีโกงครับไม่มี ไม่เคยแม้แต่ถูกกล่าวหาคดีพวกนี้ครับ ติดร่างเรื่องเดียวนี่ครับเรื่องสู้กับเผด็จการสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่ได้มาจากประชาชน ผมไม่กังวลนะครับว่าพี่น้องชาวใต้อีแหล่ผมบันพลืออีกคิดกับผมบันพลือผมเคารพ แต่ให้ท่านจะเชื่อแต่ ว่าจนถึงที่สุดในชีวิตผม ผมจะเป็นนักการเมืองลูกหลานคนใต้ที่ยืนข้างประชาธิปไตยจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ผมจะเป็นนักการเมืองลูกหลานคนใต้ที่จะไม่ก้มหัวให้กับอำนาจนอกระบบที่เบียดบังอำนาจประชาชนเด็ดขาดกับผมยืนยัน เพื่อไทยนะเขาเป็นรัฐบาลกัน เพื่อไทยแพ้ก็คงต้องนำหน้าที่ฝ่ายค้าน แต่ผมก็ยังเป็นผม ผม ก็ยังยืนอยู่ในจุดที่ผมเชื่อว่า วันหนึ่ง ความถูกต้องจะชนะในที่สุด ขอบคุณพี่น้องแล้วครับที่มามาวักมือช่องรอบเลย เพราะว่าต้องไปพังงา วันนี้ถึงเกียรติซี่พอดีครับ เดี๋ยวไปถึงเกียร์ห้าที่พังงาครับ วันต่อต่อไป ถ้ามีโอกาส เราได้มาพบกันแล้ว ผมหวังใจว่าเที่ยวนี้คนภูเก็ตอีเปิดใจมั่ง อีลองแล่เพื่อไทยมั่งอีสร้างโอกาสให้กับตัวเองโดยการเลือกรัฐบาลที่แก้ปัญหาเข้าไปได้จริงๆมั่ง ขอบคุณพี่น้องมากครับสวัสดีครับ